สวัสดีค่ะ จอยโสภิสุดาอิทธิเมธินนะคะ วันนี้ค่ะ จอยจะมาพาพี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ นะคะ มาชมวีดิทัศน์โครงการกำลังใจเพื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกการทำงานของผู้ต้องขังค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอาชีพดีๆ เด็ด ๆ นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้างหน้าจอยนี้เองละค่ะ และข้างหน้าจอยนี้นะคะ นั่นก็คือแพนเค้กอาร์ตค่ะ นี่ไม่ใช่แค่แบบงานศิลปะธรรมดานะคะ เพราะว่าแพนเค้กต้องมีรสชาติที่อร่อยด้วยจอยอาจจะทำเองไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้จะมีคนที่จะมาแนะนำเรานะคะ เป็นวิทยากรค่ะ แต่ว่าจะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเราไปพบพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ วิทยากรที่จะมาแนะนำการทำแพนเค้กอาร์ตนะคะ ก็อยู่ข้างๆจอยแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะพี่อู
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจอย
นี่เลย ผู้รังสรรค์ผลงานเมื่อกี้ วันนี้เราจะมา บอกวิธีทำ
อือหือ
บอกอุปกรณ์ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
บอกทุกอย่างแบบไม่หวงของเลย
ไม่ห่วงเลยค่ะ
โอเคค่ะ เราเริ่มจากอะไรดีคะพี่อู
โอเค คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าอูไม่ใช่แบบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้านนี้โดยเฉพาะจริงๆก็คือทำจากว่าเรามีงานประจำที่เราทำแล้วเราก็ชอบอันเนี้ยมันเป็นงานอดิเรกแต่ว่ามันก็คือลองผิดลองถูกจนว่าตอนเนี้ยมันไม่ต้องไปเสียเวลาคนที่แบบว่าอยากจะลองทำแล้วว่ามันต้องไม่เททิ้งอะค่ะเพราะว่ากว่าจะไปถึงจุดเนี้ยอูเททิ้งมาเยอะมากค่ะอันนี้ก็เข้าเรื่องเลยนะคะว่าวัตถุดิบหลักนะคะก็คือว่า
ค่ะ ลอง ค่ะ
อูก็ใช้แป้งแพนเค้กสำเร็จนะคะ บางคนอาจจะไปหาวิธีการ mix แป้งหรืออะไรก็ตาม ถ้าสมมติทำได้ก็ลองดู ถ้าคิดว่ามันจะลดต้นทุนลงนะคะ แต่ว่าเท่าที่ลองมาเนี่ยแป้งแพนเค้กสำเร็จยี่ห้อเนี้ยโอเคสุดแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ได้หาซื้อง่ายในกรุงเทพนะคะ
อืมเหรอคะ
คือเหมือนแบบเขาไปบูมที่ต่างจังหวัดอะค่ะ แต่ว่าถ้าไปติดต่อซื้อกับบริษัทเขาจะได้ราคาที่ถูกกว่า
อ
เพราะว่าถ้าซื้อในแอปทั่วไปอะค่ะมันจะอยู่ที่ประมาณถุงละ100บาท
ื ม
แต่ถ้าติดต่อกับบริษัทมันอาจจะมี volume นิดนึงแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเกินกว่าที่จะซื้อไหว ก็จะอยู่ที่ range ประมาณ85บาทนะคะ อันนี้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็อันนี้นมค่ะ นมอันนี้อูก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วเหมือนกัน <laughs> ก็จบที่ยี่ห้อนี้ work สุดนะคะ อาจจะอยู่ที่ความเข้มข้นของไขมันนม
ไขมันนม
มันเลยทำให้เวลาที่ผสมแล้วบางทีมันบีบไม่ออกนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ไข่ก็คือใช้ไข่ไก่ทั่วไปเลยนะคะ แล้วแต่ไซส์เลยจะใช้ไซส์ใหญ่หรือว่าไซส์เล็กไม่ได้ต่างกันเป็นนัยยะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าไข่ไซส์ใหญ่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ5บาทใช่ไหมคะ ถ้าไซส์เล็กลงมาอาจจะ 3.5 ก็ว่าไปนะคะ ใช้ได้หมดนะคะ ส่วนผสมหลักก็คือมีแค่3อย่างก็คือแป้งแพนเค้กนะคะ
ค่ะ
นมแล้วก็ไข่
ไข่
นะคะ ซึ่ง อันนี้คืออูตวงมาให้ดูแบบเป็นเดี๋ยวจะ mix ให้ดูเป็นผสมแบบย่อมนะคะ แต่ว่าในแป้งแพนเค้กอะค่ะ1ถุงเนี่ย1กิโลก็คือ1,000 กรัมใช่ไหมคะ 1,000 กรัม ตามสัดส่วนของเขาเนี่ยเขาจะเขียนว่าผสมนมแค่ 900 ml แต่อูลองแล้วมันไม่ work ดังนั้นก็คือ 1,000 กรัมนะคะ ผสมนมไป 1,000 เช่นเดียวกันนะคะ
นี่ไง
อันนี้ก็คือ
ต้องด้านนี้
เดี๋ยวอูจะผสมที่สัดส่วน 200 ก็คือตวงมาที่ 200จำไม่ง่ายว่า 1,000 ผสมนม 1,000 นะคะ แล้วก็ไข่ไก่ใส่ลงไป 5 ฟอง อันนี้ก็จำง่ายเลยว่าถ้าคุณจะทดลองทำในตอนแรก จะ mix ให้น้อยลงนะคะ มันก็จะทอนหน่วยได้ง่ายมากนะคะ
ค่ะ
โอเค คราวนี้ มาที่วัตถุดิบพื้นฐานแล้ว เรามาที่องค์ประกอบที่ต้องใช้ต่อนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มขวดนะคะ ก็คืออูทำมาสักระยะหนึ่งจะมีคนทักมาถามเยอะมากว่าขวดซื้อที่ไหน
มี 3 ไซส์
เพราะว่าเขาหาซื้อไม่ได้ อันนี้อูเชื่อว่าหาซื้อได้อยู่แล้วราคาก็ใช่เยอะมากเลยค่ะราคาก็ประมาณ
เคยเห็นบ่อยมากค่ะ
15-20 บาทใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นขวดไซส์กลาง มีขายก็ประมาณ 15 บาท ไม่เกิน
ค่ะ
แต่ว่ามีเป็นแพ็ค4ด้วยนะคะ ขวดไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่เขาหาไม่ค่อยมี
หายาก
อยู่ในแอปสีส้ม
อ๋อโอเคค่ะ
แอปสีส้มนะคะ search ดูนะคะ มาจากจีน แต่ราคาไม่แพง ถ้าซื้อในแอปอื่นอาจจะแพงกว่า อันนี้มาเป็นแพ็คพร้อมกับหัวให้เรียบร้อยนะคะ
หัว
1แพ็คของเขาก็จะมาเป็น4ขวดเลยนะคะ
อืม
ลืมไปอย่างหนึ่งคือสีผสมอาหารนะคะ
อ๋อสีค่ะ
เพราะว่าเหล่านี้ค่ะผสมออกมาแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้
นี่แป้งนมไข่ ออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะเป็นสีแบบนี้ ถ้าต้องการให้ได้สีแบบที่เราต้องการนะคะ ใช้สีผสมอาหารยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ถ้าเราซื้อมาเป็นแบบซองเล็กๆอะค่ะ มันจะตกซองมัน 2-3 บาท แล้วแต่ไปเลือกดูแต่อู้อะจะซื้อมาแบบลองไปเข้าดูในแอปอะค่ะ มันจะมีแบบที่เขาอาจจะนำเข้ามาแพคเกจจิ้งเองอะค่ะ เขาจะขายเป็นแบบว่า1กิโลหรือครึ่งกิโลหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปดูแบบนั้นนะคะ ก็จะถูกกว่า
จำเป็นต้องใช้เป็นแบบผงทุกครั้งใช่ไหมคะ
จริงๆไม่จำเป็นค่ะ ใช้แบบน้ำก็ได้
ที่เป็นหยดเอาก็ได
ใช่แต่ว่าที่อู้ใช้แบบผงเพราะอู้ว่ามันประหยัดกว่า
้ อ๋อ
เพราะว่าเราใช้แค่นิดเดียวจริงๆ แต่เวลาที่เราเทเป็นน้ำอะค่ะ
ค่ะ
มันควบคุมการเท บางคนถ้าเกิดเมืองนอกทีเขาใช้เป็น drop
ค่ะ
แล้วแต่อูคิดว่าเก็บเป็นผงอะค่ะ แล้วเก็บดีๆ มันจะเก็บได้โอเค
แห้งด้วยแล้วก็เก็บได้นานกว่าด้วย
ใช่ แล้วบางทีเราเคาะสีลงไปมันนิดเดียวจริงๆ
โอเคอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะคะที่เราก็
เนี่ยค่ะก็ ใช่ค่ะ ก็รวมๆแล้วเนี่ย ถ้าต้นทุนของวัตถุดิบอะค่ะ อย่างตัวที่อูทำเนี่ย อูใช้เตาแบบเตาไฟฟ้าใช่ไหมคะ แต่เวลาที่เขาทำจำหน่ายกันที่อูเห็นเนี่ย เขาก็จะใช้เป็นเตาเหมือนเตาทำเครปอันใหญ่ๆอะค่ะ ที่เป็นเตาแก๊ส คุณจอยเคยเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นนะคะ อูก็ไปดูราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,600 บาทถึง 3,000 ตัวเตานะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ารวมวัตถุดิบพวกนี้สำหรับพื้นฐานเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน 3,000 บาท
ในการลงทุน
ในการลงทุนในเบื้องต้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นเตาไฟฟ้าเล็กๆ แบบที่อูใช้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เตามันแค่ประมาณ 800ถึง900 รวมทั้งหมดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ1,000กว่าบาท 1,300ถึง 1,500 ลดลง
ก็จะลดลงมาหน่อย
แต่มันก็จะมีข้อจำกัดตรงว่าถ้าเป็นเตาไฟฟ้ามันจะช้า
ไฟฟ้า ค่ะ
ถ้าเป็นเตาแบบนั้นมันจะเร็วกว่า
ถ้าเป็นแก๊สก็จะเร็วขึ้นเท่านั้นเอง
นะคะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกรรมวิธีในการผสมแป้งกันเลยนะคะ
ผสมกันเลย โอเคนะคะ
อันนี้เราได้จัดการตวงแป้งเอาไว้แล้วนะคะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เราทอนสูตรมาแล้วก็คือใช้แป้งนะคะ200 กรัมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นมนะคะ200 เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไข่เนี่ยเราจะใส่ลงไปแค่1 ฟองนะคะ
หนึ่งฟอง
ต่อ1ส่วนที่เราทอนมาแล้วนะคะ คุณจอยช่วยเลยก็ได้นะคะ
ได้เลยค่ะ
คุณจอยผสมก็ได้นะ
เอาได้เลยค่ะมาจะช่วยค่ะ
ง่ายมากอ่ะคุณจอยเลยค่ะ เดี๋ยวอู้ใส่แป้งให้
ขอบคุณค่ะ
อันดับแรกใส่แป้งลงไปก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่นม แป้ง200นม200นะคะ แนะนำให้ผสมแป้งกับนมให้เข้ากันก่อนพอสมควรค่ะ แล้วค่อยใส่ไข่ไปทีหลัง ไม่ต้องสปีดก็ได้ค่ะเดี๋ยวกล้ามโต
อ๋อเหรอคะ
<laughs> เวลาทำเยอะๆนะคะ มันเมื่อยนะคะ
ก็คนไปเรื่อยๆนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะเขาสำเร็จรูปด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่า
มันก็จะยิ่ง
มันก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
คืออูคิดว่าเวลาที่คนทำขายเนี่ยมันหนึ่งคือการเรียกลูกค้าคือสีสันกับกลิ่น
อืม
เพราะว่าเคยไปเที่ยวกับลูกไหมคะ เวลาเราไปตลาดนะคะ
เดินแล้วได้กลิ่นก่อน
เดินได้กลิ่นแล้วเด็กบางทีเห็นปุ๊บชี้ จะเอาใช่ไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่จะเรียกเรา
โอเคคราวนี้ไข่เราตอกได้เลยไหมคะไม่วางเลยค่ะวางได้เลยค่ะอูตอกเลยนะ
เรียบร้อยอุ้ย ง่ายมากเลยค่ะ ตอกเลยค่ะ
โอเค คุณจอยรบกวนคนได้เลยค่ะ
คนเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคโอ้เข้ากันแล้วค่ะ
เข้าเรียบร้อยแล้วค่ะคราวนี้เราจะมาผสมสีกันนะคะ
ง่ายมาก ค่ะ
คืออูก็ทำง่ายๆเลยค่ะ เวลาผสมสี
ไม่ต้องพักไว้อะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องค่ะ เอาเป็นสีม่วงแล้วกันสวยดี
สีม่วง แต่คือ พิกเมนต์เขาคือความเข้มข้นของสีเขาจะแบบ น่าจะเยอะมาก
นี่ค่ะ
ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ
ใส่น้ำลงไปนิดนึง
จิ๊ดเดียวนะคะ
นิดเดียวค่ะ
นี่ค่ะ
ลองนิดนึงก่อน
เก็บไว้ได้ นานแค่ไหนคะพี่อุถ้าสมมติว่าเราใช้ไม่หมดอะค่ะในหนึ่งครั้ง
คือจริงๆโดยส่วนตัวอูถ้าอูแนะนำนะ ก็คืออยากให้ทำแบบแล้วใช้หมดในแต่ละวัน แต่ว่าจริงๆแล้วถ้า คือต้องบอกก่อนเวลาเราไปขายอะค่ะ ถ้าคนที่ออกไปขายมาจะเจออากาศร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าโดยส่วนตัวอูแนะนำว่า mix ผสมแล้วใส่ตู้เย็นแล้วค่อยทยอยออกมาใช้ดีกว่าหรือว่าใช้ในแต่ละวันคือถ้าเกิดขายไปสักระยะหนึ่งอูเชื่อว่าเขาจะรู้ว่ามันต้องใช้ต่อวันเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยค่ะ คือเพราะว่าทุกอย่างมันคือส่วนผสมที่ mix แล้ว ถ้าเกิดเราทำแต่ว่าโอเคมันก็ save ตรงว่าตอนทำเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องไปผ่านความร้อนก่อนที่จะออกไปเสิร์ฟมันก็
ค่ะ
save ไปหนึ่งจุดแต่ว่าที่อูเคยลองแล้วทดลองด้วยตัวเองเนี่ย mix ใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย4 วันสีก็ยังไม่เปลี่ยนแล้วพอทำออกมากลิ่นก็ยังไม่เปลี่ยน
ความหนืดความข้นก็ยังเท่าเดิม
เหมือนเดิม ใช่ค่ะ
โอเคงั้นก็
แต่เวลาที่ mix แล้วไปใส่ตู้เย็นก่อนจะออกมาใช้อะค่ะอาจจะต้องมาทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันคลายความเย็นออกมาก่อนเพราะไม่งั้นก็บีบยากเหมือนกัน
ค่ะ ก็จะข้นอีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างนะคะเพียงแค่1สีนะคะแต่จริงๆแล้วนู่นเลยค่ะพิวได้เตรียมมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีหลากหลายสีมากมายเลยแล้วก็
ใช่ค่ะ
เราช่วงต่อไปนะคะเราจะมาทำแพนเค้กกันโอ้ก่อนข้ามไปจะถามก่อนค่ะอย่างนี้ที่บอกพี่บอกว่ามันมาพร้อมเป็นเซตเลยเนี่ยค่ะ
อือหือ
มันจะมีเข็มทั้งเป็นแบบเล็กมากเหมือนเป็นพลาสติก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหัวเข็มที่เป็นลักษณะของเหมือน เข็มจริงๆนี่แหละค่ะแต่ว่าใหญ่กว่าหน่อยพวกนี้คือไว้สำหรับรายละเอียดที่เล็ก
อือหือ คือจริงๆขึ้นอยู่กับผู้วาด
ๆค่ะ
ว่าเขาแบบ
ถนัดแบบไหนด้วย
เซียนขนาดไหนด้วยค่ะเพราะว่าอย่างตัวอัวค่ะจะใช้อยู่แค่
อื ม
ไซส์นี้ ไซส์นี้นะคะก็คือตัวนี้ ตัวนี้
อืมค่ะ
ต้องตรงนี้ไหมคะแล้วก็ ไซส์นี้
อ
แต่ว่ามันแถมมาในเซ็ตของขวด
ืม ค่ะ
ไม่ได้ต้องซื้อแยกอยู่แล้วนะคะ หลักๆจะใช้แค่นี้
นี่คือ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเริ่มแรกก็อาจจะต้องใช้ลายใหญ่ๆกันก่อนแหละบางทีช่วย่กันวาดลวดลายกรรมวิธีในการเตรียมทุกอย่างเราเสร็จแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช
ช่วงต่อไปของเราก็คือการเพ้นนั่นเองค่ะแต่พร้อมแล้วค่ะที่เราจะเพ้นนะคะ
โอเคค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้พร้อมแล้วค่ะเห็นไหมคะตอนนี้เราต้องนั่งอยู่หน้าเตาเลยนะคะแล้วที่สำคัญ
ใช่
พี่อุบอกว่าจอยเป็นคนเริ่มต้นจอยก็เลยมีแบบด้วยแบบเป็นน้องกบน้อยตัวเขียวแก้มชมพูตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวาดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นกบหรือจะเป็นเขียดหรือจะเป็นอึ่งอ่าง
ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องลองลุ้นกันดูส่วนพี่อุจะทำรูปไหนคะ อู้ astronaut นี
ใช่แล้ว
่นักบินอวกาศนั่นเองนะคะยากแน่นอนแต่ว่าเริ่มต้นอันนี้ง่ายสุดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆไม่ยากค่ะแต่ว่าโอเคบอกเทคนิคนิดนึงคือเนื่องจากเราใช้เตาอันนี้เนาะเตาเล็กๆอย่างนี้นะคะเตาทุกชนิดนะคะก่อนอื่นเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ warm นิดนึง
วอร์มก่อน
เปิดให้มันแล้วลองแตะ
แตะได้ใช่ไหมคะ
แต่ได้ไม่ดูด <laughs> ไม่ดูด ถ้าใช้เตาไฟฟ้ามันจะง่ายค่ะ
อ๋อค่ะ
พอมาเริ่มอุ่นๆก็ปิดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋ออย่าลืมนะคะนี่ที่จอยใส่กับพี่อูใส่ปลอกแขนเนี่ยเพราะว่าบางทีเราวาดแล้วเรามีสมาธิเดี๋ยวแขนไปโดนอาจจะเป็น
ใช่ มีโอกาสโดน
อาจจะไหม้จะ burn ได้แล้วก็ safety
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดอย่างนี้ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
แล้วตอนที่ระหว่างที่วาดอะค่ะ ก็คือยังไม่ต้องเร่งเตา ที่เปิดเตาตรงนี้นิดนึง เพื่อให้มันมีความร้อนนิดนึง เวลาวาดอะค่ะ แป้งมันจะไม่ไหล
อืมค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่เปิดให้มีความร้อนนิดนึงอะค่ะ แป้งมันมีโอกาสไหลได้ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็สังเกตไหมคะว่าอ้วจะมีสีดำไว้เป็นเบสให้1ขวด
ค่ะ อันนี้
นะคะ เพื่อที่อันดับแรกอะค่ะ คุณจอยก็
ร่างภาพก่อน
ร่างภาพก่อนด้วยสีดำ แล้วก็ค่อยใช้สีต่างๆ
ค่ะ
แต้มลงไป
โอเค
ค่ะ โอเค
ค่ะ
เรามาวาดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพอวาดลงสีเสร็จปุ๊บ
โอเคค่ะ
เราค่อยเร่งไฟกัน โอเคค่ะ
นี่ถือว่า warm แล้วใช่ไหมคะความอุ่นแค่แบบ
วางแล้วค่ะวาดได้เลยค่ะ มีหลายท่านที่ถามเข้ามาอย่างคุณพี่ก็ถามว่า สมมุติว่าเวลาที่วาดตัวหนังสืออะค่ะ ตัวหนังสือจะต้องทำยังไงนะคะ
อ๋อใช่ ค่ะ
ก็คือว่าอูจะใช้โปรแกรม ในแอปมือถืออะค่ะ ที่ชื่อว่าLine Camera หรือว่าอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราหาภาพมาปุ๊บใช่ไหมคะ เราใส่โปรแกรมเข้าไปเราทำให้มันกลับด้าน เราจะวาดกลับด้านแล้วเวลาที่เราแซะด้วยพายางแล้วกลับมาปุ๊บอะมันจะเป็นตัวหนังสือปกติ
อื ม ที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อื
ซึ่งอันนี้คือแบบมันก็อาจจะเพิ่มมูลค่าได้ขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ม
แล้วก็อย่างอูเนี่ยอูถนัดวาดเป็นแนวการ์ตูนใช่ไหมคะ เป็นแนวการ์ตูนต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ อูก็จะแนะนำว่า อย่างหาภาพเนี่ยก็พวกใน Pinterest หรือว่าใน Pixabay อะไรเงี้ยมีเยอะมาก แนวการ์ตูนก็คือเป็นการ์ตูนที่ดังๆแล้วเด็กๆจะชอบอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวาดพวกเนี้ยมันก็จะดึงดูดลูกค้าได้เยอะกว่า
อืม
หรือถ้าจะเพิ่มมูลค่าไปอีกนะคะ ก็คือวาดภาพเหมือน
ค่ะ
หลายๆคนก็คือเป็นอาร์ตอาจจะวาดได้เก่งกว่าอู คืออูไม่ชอบวาดแนวที่แบบเหมือนคนหรือว่าภาพเหมือน แต่อูเห็นหลายๆหลายๆร้านนะคะ หลายๆช่องนะคะ วาดแนวนั้น ซึ่งหลักของราคาเนี่ยค่ะ มันมาตั้งแต่แบบ 50 60 หรือหลักเป็นชิ้นละพัน
ฮะ
ก็ขายกัน
แพนเค้กชิ้นละ 1,000 บาท
ใช่ค่ะ ชิ้นละพันถึง 2,000 ก็ขายกัน ขึ้นอยู่กับ ว่าคุณมี skill ในการวาดเนี่ยเก่งแค่ไหน เพราะว่าต้นทุนนะคะ อย่างส่วนผสมทุกอย่างนะคะ พอผสมเสร็จแล้วต่อ1กิโลนะคะ
ค่ะ
จะอยู่ที่ประมาณ 177 บาท
อือหือ
1 ถุงนะคะ 177 บาท แล้วถ้าวาดแบบชิ้นที่อูวาดอย่างที่เห็นโชว์ในตอนต้นรายการนะคะ
ค่ะ
มันจะได้ประมาณ 7 ชิ้น ถ้าชิ้นเล็กกว่านั้นก็ได้ประมาณ
ค่ะ
10 ชิ้นนะคะ ถ้าอูคิดที่ชิ้นใหญ่ก็ตกชิ้นละ 25 บาท ต้นทุนทุกอย่างนะคะ ถ้าแบบขายแบบลายแบบเด็กๆก็อาจจะ
ลายเล็กๆเด็ก
5 45 แล้วแต่คือก็ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ใช่ว่าทุกที่ที่เราจะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้
ค่ะ
เราจะต้องดูว่าหนึ่ง
location ด้วย
location ด้วยแต่ถามว่าเรื่องเพดานราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
skill ของผู้วาดเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าวาดเก่งกว่าอูด้วยเนี่ยอูว่า ขายได้แพง <laughs> ขายได้แพง
<laughs> อันนี้ก็เป็น skill กันนะคะที่เราอาจจะต้องแบบฝึกฝนกันเนี่ยอยู่ในช่วงที่เราแบบฝึกฝนได้กระดาษดินสอเนี่ยหัดฝึกก่อนฝึกจนเชี่ยวชาญพอชินแล้วอะค่ะพอมาลงงานจริงเนี่ยเราก็ทำได้เช่นกัน
ใช่ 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 ใช่ค่ะ ใช่เพราะจริงๆอันนี้ไม่ได้ต่างจากการวาดในกระดาษเลยนะคะ
ค่ะ
ยิ่งแบบว่าเรารู้แล้วว่าเอ้ยสูตรสำเร็จในการ mix แบบนี้บีบออกมาได้แน่นอน สบายเลยค่ะ
โอเคถ้างั้นพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำมันพร้อมกันเลยนะคะ
โอเค ลุยเลยค่ะ
จับได้ไหมคะโอเค
ลงได้เลยค่ะ อู
ตื่นเต้นเหลือเกิน
อูถนัดเริ่มจากว่าเราก็เหมือนเราวาดรูปอะค่ะ เหมือนอันนี้เป็นดินสอของเรานะคะ วาดเลยว่า ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะ วาดที่แบบว่า คือเตาไฟฟ้าค่ะมันร้อนทั่ว แต่ถ้าเกิดว่าเราวาดใหญ่มากอะค่ะ มันก็จะทำให้1 กิโลต่อชิ้นนะคะของเรามันจะน้อยลง แล้วว่าเวลาที่เราต้องรอค่ะ บางทีมันก็อาจจะนานกว่าแป้งแพนเค้ก จะสุก ซึ่งก็ทำให้อาจจะต้องเพิ่ม เวลานะคะ แต่ว่าอูเชื่อว่าถ้าเกิดเราใช้เวลาที่เขาทำจำหน่ายกันนะคะ ทำเยอะๆ เขาจะใช้เตาที่แบบเป็นเตาเครปอันใหญ่ๆอะค่ะ ที่เป็นเตาแก๊ส แบบนั้นนะคะ ไฟมันจะแรง แป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ว่า skill ของผู้วาดอะค่ะ ก็ต้อง ชำนาญด้วย เพราะว่ามันวาดแล้วถ้าพลาดก็คือเสีย แต่อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเป็นเตาแบบนั้นน่ะ ตอนแรกก็คือ warm เตานิดเดียวเราปิดไฟไปเลย มันจะมีความอุ่นอยู่บนเตา ดังนั้นคือเวลาในการวาดอะค่ะมี ไม่อย่างเงี้ยเห็นไหมคะอูว่าวาดไปพูดไปได้ แต่เวลาพอทำไปนานปุ๊บอะ คือมันเตามันมีความร้อน แต่ว่าเราจะรู้ว่าระยะอะค่ะ มันจะได้ แค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ โอเค
ก็คือใส่
อย่างนี้อูแบบวาดเสร็จอูชอบ
ขอบเขตเขาก่อน
ใช่ค่ะอูชอบตัดขอบอีกทีนึง แต่แบบเวลาเราไปจำหน่ายเราไม่ต้องตัดขอบก็ได้นะคะ
จริงๆแล้วงานต่อชิ้นของเราก็ขึ้นอยู่กับว่าลายยากง่ายแค่ไหนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือแบบเราอาจจะมีหลายราคาว่าถ้าลายนี้ราคานี้ ถ้าลายแบบที่มันละเอียดกว่านี้ก็ราคาสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือให้เขาเห็นไปเลยว่า มีราคาเท่าไหร่บ้างเพื่อที่เขาจะเลือกได้
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้ของอูเสร็จแล้วนะคะ อูก็จะเร่งไฟ ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าค่ะ มันก็จะมีอยู่แค่2สัญลักษณ์ก็คือ light กับ dark ใช้แค่ light ไม่ต้องไปถึง dark ค่ะ แค่นั้นพอ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นฟองอากาศขึ้นมาทั่ว คือถ้าเกิดมันสุก มันจะเป็นฟองอากาศทั่วไปหมด เท่านั้นเองนะคะ คุณจอยได้แล้ว
คราวนี้จะเพิ่มไฟได้เลย
เพิ่มไฟได้เลยค่ะ มาแค่ตรง light นี่พอละ เพราะว่าถ้าเราเพิ่มไฟแรงไปจนสุดอะมันมีโอกาสดำ
ฮะ
<laughs> คือมันอาจจะกลายเป็นสีน้ำตาล แล้วสีมันก็จะไม่สด คือเตาไฟฟ้ามันก็มีข้อดีตรงว่าพอความร้อนมันเริ่มคงที่แล้วก็มันจะเร็วขึ้นละคราวนี้ถึงว่าต้องใส่อันนี้เพราะว่าโอกาสโดนมี
ค่ะ อืมแต่ถ้าเราเตาแก๊สนี่โอกาสชัด
เนี่ยค่ะ ใช่ เพราะว่าเตาที่เขาทำกันมันจะเป็นเตาแบบใหญ่มากใช่ไหมคะเขาก็จะใช้แบบหัวใหญ่ลายอาจจะไม่ละเอียดนักก็แล้วแต่
ค่ะ อย่าไหม้นะคะ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้ค่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ไหม้
<laughs> มองอยู่อืมอืม
ไม่ไหม้ไม่ไหม้เดี๋ยวเนี่ยสวยนะคะเนี่ย
นะคะ
สวยแน่นอนเห็นไหม
ควันขโมงโคงเคงเลยแบบอย่าไหม้นะคะ
วาดได้ทุกคนวาดได้นะคะโอเคของอูเริ่มโอเคแล้วอูก็จะเอาแป้งแบบไม่ผสมสี
ค่ะ
เดี๋ยวพอเราสุกหนึ่งฝั่งอะค่ะ
ตอนกลับด้าน
เราต้องลงแป้งแบบที่ไม่ผสมสีทับไปอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าถ้าเกิดกลับแบบนี้เลยอะค่ะ มีโอกาสขาดเยอะ เพราะมันบาง คือแต่ว่าถ้าแบบเซียนจริงๆอะได้ แต่โอกาสขาดเยอะกว่า คือจริงๆอูว่ายิ่งแบบคนวาดเก่งอะ
อืม ค่ะ
คือแบบยิ่งเพิ่มมูลค่ามากเลยค่ะ อย่างแบบลายไทยแบบเก๋ๆอะ แล้วถ้าเกิดเป็นตลาดที่มีชาวต่างชาติอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไป search ก็คือต่างประเทศอันเนี้ยฮิต แต่เมืองไทยอาจจะเพิ่งเริ่ม
ค่ะ อื
แล้วมันเหมือนกับแบบต่างชาติก็ชอบลายไทย
ม
คนไทยก็ชอบลายต่างชาติ อะไรอย่างเงี้ยลองไป apply ดู หรือแบบที่เขาชอบทำแบบเสื้อสกรีนแบบหน้าแฟนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือถ้าคนวาดเก่งก็คืออาจจะแบบอันนั้นก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ
อืมค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆออกมาแล้ว
อือฮึ
แล้วแบบเฮ้ยจะทำอะไรดีนะแพนเค้กเนี่ยเราจะถนัดไหมนะหรืออยากลอง อยากจะแนะนำยังไงดีคะ
ปัจจุบันนี้ค่ะอูว่าหลายๆคนก็จะแนะนำหลากหลายใช่ไหมคะ มีเยอะมาก แต่อันดับแรกเนี่ย ต้องทดสอบก่อนว่าต้องถามตัวเองก่อนอะว่าเรามีพื้นฐานอะไร เพราะคือตัวอูเองอะทำงานอย่างอื่นแล้วก็ทำ YouTube
ค่ะ
แล้วอูก็อยากจะบอกว่า YouTube อะจริงๆ มันมีรายได้ให้เราได้ แต่เพียงแต่ว่าคุณแค่โชว์ skill ที่คุณเป็นนะคะ ที่คุณทำได้อะลงไปในนั้น แล้วส่วนเรื่องว่าสมมติคนชอบทำอาหาร ก็อาจจะดูพวกนี้แล้วไปต่อยอด อย่างอูก็อันนี้ก็อย่างพูดกับน้องสาวว่าอย่างเงี้ย จริงๆแล้วพอเราวาดออกมาปุ๊บเนี่ยข้างบนมันเป็นการ์ตูนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราอาจจะทำเป็นเค้กแพนเค้กก็ได้
อืม
ถูกต้องไหมคะ คือจริงๆอ่ะมันไม่เป็นต้องวาดลายทุกอันนี่
ค่ะ
เราจะทำเป็น plain ๆใช่ไหมคะ แล้วก็ตีมันจะมีแบบตี mix ที่เป็นแบบเหมือนครีมอะค่ะ
ค่ะ
เราก็เป็นชั้นเป็นชั้นปาดครีมแล้วก็ไอเนี้ยโปะข้างบน มันก็กลายเป็นเค้กได้
ก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็จะเปลี่ยนราคาไปละ
นี่ไงมันสามารถนำไปต่อยอดคือมันไม่ใช่แค่แพนเค้กอาร์ตก็จะขายแค่แพนเค้กอาร์ตแบบเดียว
ไม่ใช่แค่แพนเค้ก ใช
เราสามารถนำไปอยู่กับแบบอื่นได้แล้วก็จริงๆหลายที่นะที่จะคิดว่าร้านกาแฟบ้านเรามีเยอะมากจริงๆนะคะฉะนั้นการที่เขาอาจจะติดต่อรับชิ้นงานของเราเนี่ยเพื่อจะไปเสิร์ฟคู่กับ
่ ใช่ค่ะ ใช
เครื่องดื่มของร้านเขาด้วยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลย
่ ใช่ค่ะ
พี่โอบอกว่าของจอยน่าจะพร้อมแล้ว
อ่า กินได้เนอะ
ได้เลยค่ะ
ใจเย็นค่ะค่อยๆแซะไปรอบๆค่ะแต่ยังไม่ต้องไปตักมันนะคะ
ค่ะ นี่เสียว
ค่อยๆแซะเราจะรู้สึกได้เลยว่าเอ๊ะมันหลุดหรือมันไม่หลุดอะไรมันติดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆแซะรอบๆ
ได้แล้วค่ะวิหลุดแล้ว
เดี๋ยวคราวนี้คุณจอยก็ตั้งท่าจอยกลับเองเลย
อันนี้แหละตั้งทานแล้วกลับเองเลย
นั่นแหละปึ๊บเลย
ปั๊บเอ้
อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็รอแป๊บหนึ่ง
ย <laughs> หน้าแบบอาบแดดไปนิดนึง
<laughs> ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
<laughs> อาบแดดไปนิดนึง
ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้แป้ง1กิโลในไซส์เนี้ยค่ะก็จะได้10กว่าชิ้นถ้าไซส์นี้นะถ้าไซส์อูอาจจะได้6หรือ7อันนี้ใหญ่กว่า
ส่วนพี่อุนะคะพี่อุก็จะมาวาดรูปที่จะเซอร์ไพรส์เราไม่บอกจอยนะเขาเตรียมมาเองไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรเดี๋ยวเรามาลองชมพร้อมๆกันนะคะ
ได้ค่ะ
นี่ จะเลือกเป็นไอศครีมช็อกโกแลตลองดูนะคะว่าออกมาจะ เป๊ะหรือเปล่า จุ๊บ
อ่าลงตัวลงตัวค่ะ
น่าทานมากเห็นไหมคะนี่ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นแบบการวาดแบบ pattern สำหรับ basic
ใช่ค่ะ pattern basic
แต่ มูลค่าจะเพิ่มเป็น200หรือ250 ได้เมื่อ่เราสามารถ decorate
ใช add on
add on นี่ถ้าเกือบจะจบแล้วนะคะถ้าเราแบบเพิ่มอีกสักนิดนึง
จะมีความงามเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะเราก็ต้องเพิ่มแบบสีเขียวสีอะไรนี้นิดหน่อยใช่ไหมคะเพิ่มความเขียวให้กับนี่ก็คือทำให้เพิ่มมูลค่าของเราได้แล้วก็น่ารักด้วยส่วนด้านนู้น
โอเคได้แล้วค่ะ
พร้อมไหมคะใกล้เสร็จหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
เซอร์ไพรส์ กำลังใจนี่มันเป็นโครงการของเรานี่คะ
ใช่ไหมคะ
โอ้โห อยากจะให้พี่อุฝากอะไรให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ เป็นผู้ต้องขังนะคะ ที่เดี๋ยวพออยู่ที่นั่นแล้วเขากำลังหาอยู่ว่าเอ๊ะถ้าออกมาแล้วจะประกอบอาชีพอะไรต่อดี มีอาชีพไหนที่อยากจะแนะนำบ้าง ให้พี่อุบอกเลยค่ะ
โอเค ค่ะก็เบื้องต้นก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าอูเชื่อว่า ทุกคนนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ตลอดเวลานะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยค่ะอูเชื่อว่าโอกาสนะคะมันมีมากแล้วก็มีเยอะแล้วก็ไม่เกี่ยวกับต้นทุนคือจริงๆแล้วอะทุกอาชีพอะค่ะเราอูก็แนะนำเสมอว่าอยากให้ใช้ความเป็นตัวเองแล้วก็ create จากสิ่งที่เรามีแล้วต่อยอดใช้สื่อโซเชียลที่ฟรี เพราะปัจจุบันนี้มีสื่อโซเชียลฟรีเยอะมากที่จะทำให้เราอะค่ะเข้าถึงลูกค้าโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน
อืม
คุณอาจจะทำช่อง TikTok ช่อง YouTube หรือช่อง Facebook ของตัวเองซึ่งคุณสามารถใช้แอปพลิเคชันฟรีเหล่านั้นแล้วก็ใช้ความมีฝีมือของตัวเองอะค่ะประชาสัมพันธ์ออกไปว่าเรามีความสามารถแบบนี้ทำอะไรได้บ้างแล้วให้ลูกค้ามาหาเราคืออย่างตัวเองเนี่ยก็คือจะแบบแนะนำแบบนี้เสมอเพราะว่าการทำธุรกิจโดยแบบใช้เงินลงเยอะๆบางทีมันไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไปปัจจุบันนี้คือทุกคนแบบประสบความสำเร็จจากตัวเองเยอะมากแค่หาว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็
ค่ะ
อูเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถของตัวเองค่อนข้างมาก
อืมค่ะ แล้วเราจะติดตามพี่อุได้จากช่องทางไหนบ้างล่ะคะ
ค่ะก็อูก็มีช่อง YouTube
ค่ะ
ถ้าเป็นของไทยก็จะมีแบบวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุนะคะถ้าต่างประเทศก็แพนเค้ก Rainbow Pancake Art
ค่ะ
ก็มีใน TikTok เช่นเดียวกันค่ะ
มีแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เข้าไปติดตามกันได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อุมากๆเลยนะคะ ที่มาให้เกร็ดความรู้รวมถึงอาชีพที่น่าสนใจอาชีพทำแพนเค้กอาร์ตกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ